ได้นะมาเหอะมาตรงนี้เถอะมาตรงนี้เถอะอ๋อ สักหน่อยสักหน่อย ไหนๆมาแล้ว อ่ะโอเค เกมที่ทั้งสองคนจะต้องเล่นอ่ะชื่ออะไรจ๊ะยืลืมเลย
นนนี่ค่ะ นนนี่
นนนี่นนนี่มาจากไหนจ๊ะนนนี่
มาจากกรุงเทพ
กรุงเทพ อ่ะไม่บอกพื้นที่เลยนะฮะเขตไหนอะไรยังไง
รามอินทรา
รามอินทรานะฮะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการละลาบละล้วงคุณนนนี่นะอยู่ซอยไหนฮะรามอินทรา พูดเล่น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 นะนนนี่พร้อมจะเล่นเกมไหม พร้อมนะมีอะไรจะบอกkhunpol ไหมฮะ
ชอบมาก
ชอบมาก khunpol เกมของkhunpolและนนนี่ก็คือเกม พูดสิ่งของที่ต้องใช้คู่กัน สิ่งของที่ต้องใช้คู่กันยกตัวอย่างเช่นนนนี่khunpol อะไรแบบนี้ไม่อยากยกตัวอย่างอื่นเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปใบ้เพิ่ม โอเคเข้าใจใช่ไหมที่ต้องคู่กันนะ โอเคนะเป่ายิงฉุบเลือกว่าใครจะได้เล่นก่อนโอเคนะมีเวลา3วินาทีท่านนึกไม่ออกตกรอบแพ้โอเคนะยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชบ ชบชบชบไว้ใจตรงกันเหลือเกินเมื่อกี้ใครชนะ
ชนะฮะ
khunpol ชนะฮะ ใครเล่นก่อน
คุณก่อนก็ได้
อ่ะkhunpol เริ่มก่อนนะโอเค
หมายถึงว่ามันต้องผัดกันไปใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ได้
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มฮะ
booster serum กับ overnight serum
เอาอี ต่อเลยฮะของใช้คู่กัน
รองเท้า
อย่าช็อต
รองเท้า
กับอะไรอ่ะ ถุงเท้า
เท้า
รองเท้าถุงเท้า
พระอาทิตย์พระจันทร์
แปรงสีฟันยาสีฟัน
เรากับเธอ
แพ้เลยเหรอยอมแพ้เลยเหรอเธอ นนนี่ทำไมเป็นคนอย่างนี้นนนี่แพ้แล้วเหรอนนนี่ไปต่อไม่ได้เลยอ่ะคุณในฐานะที่คุณทำให้นนนี่ไปต่อไม่ได้คุณต้องรับผิดชอบด้วยการมอบของรางวัลให้กับนนนี่ฮะนนนี่ไปลุ้นนะฮะว่า Secret Box ของkhunpolคืออะไรครับ
ของผมเป็น tumbler ของ 789 ฮะ
ว้าวได้ tumbler ไปนะครับดีใจด้วยนะฮะ เอครับ